เอาละครับผู้ฟังนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เรื่องราวสยองขวัญที่รออยู่ณตอนนี้จากสายของพี่เป้ดีกว่านะครับพี่เป้เนี่ยวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานะครับในจังหวัดนครปฐมครับชื่อเรื่องน่าฟังมากคุณผู้ฟังนะครับนะฮะเรื่องราวของฝังรูปฝังรอยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้จากสายของพี่เป้กันดีกว่าครับพี่เป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับพี่เป้เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สวัสดีครับพี่
นะฮะ
เรื่อยๆ
ตอนนี้สมุยเป็นไงบ้างพี่เป้
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เงียบๆครับ
เงียบๆเนาะ นะฮะแต่
เงียบๆครับ
ผมเห็น เว็บไซต์ของบางกอกแอร์เวย์ ลงรูปเกาะสมุยมาสวยมากตอนนี้ สวยมากน่าไปเที่ยวมากเลยอ่ะ
ก็ธรรมชาติมันน่าจะฟื้นฟูฮะ
โอ้ยน่าไปเที่ยวน่าไปเที่ยวมากเลยนะแล้วฝนตกทุกวันไหมครับที่เกาะสมุยตอนนี้
ประมาณนั้น โอ้วันนี้ร้อนครับเมื่อวานตกอยู่นะ
เหรอฮะแต่วันนี้ไม่ตกเลยใช่ไหม
ครับ ไม่ตกครับ
อ๋อโอเคนะผมยังไม่ลืมนะพี่เป้นะเดี๋ยววันไหนไปขออนุญาตโทรหาพี่เป้เป็นไกด์ให้ผมหน่อยนะบนเกาะสมุยนะ
ได้ครับผม
ได้เลยครับพี่เป้มาว่าถึงประสบการณ์เรื่องนี้เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟัง
ครับ
นะฮะเหตุการณ์ไอ้เรื่องราวของฝังรูปฝังรอยพี่เป้มันเป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่เป้เนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ผมอยู่ในเหตุการณ์เรื่องเนี้ย
อืม
พอดีเห็นพี่เก่งวันนี้อยากจะคุยก็เลย เล่าเรื่องนี้ดีกว่าเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยอยากเล่านะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบ วัยรุ่น
ครับ
ตอนนั้น ผมอายุสัก18ตอนนั้นยังอยู่ที่นครปฐมมาแหละ
อืม
เพิ่งเรียนจบม.6 ใหม่ๆเลย
ครับ
น่าจะประมาณสัก22 ปี22 ปีเรื่องเนี้ย
อืม อืม
คือผมเองก็เกเรนะตอนนั้นก็เกเร
ครับ
ก็ ไปเรื่อยอ่ะขับมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนจับกลุ่มไปเรื่อย
อ่า อืม
ทีเนี้ยในกลุ่มผมเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนสนิทกันอยู่หลายคน
ครับ
แต่คนต้นเรื่องเนี่ยก็ชื่อวุฒิ
อ่า
คือวุฒิเนี่ยเขาอยู่ใน จะเรียกว่าไงอ่ะคือพวกเราจะชอบไปมั่วสุมกันในตำหนักทรงที่หนึ่ง
อืม
ซึ่งที่เนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อนะมีชื่อเก่งเรื่องกับลงหน้าทองอะไรเงี้ยทำเสน่ห์อะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
พวกผมก็ไป ส่วนมากก็ถ้ากลางวันก็จะไปรวมกลุ่มกันที่ตำหนักนี่แหละก็เหมือนกับว่าเป็นจะเชิงเป็นลูกศิษย์
อ่า
ก็ไม่เชิงเป็นลูกศิษย์ก็คือจะไปอยู่เนี่ย
อืม อืม
ก็ไปอยู่ช่วยรับใช้มั่งอะไรมั่ง คือตำหนักทรงเนี่ยส่วนมากที่จะมาคือจะมีเป็นเรื่องกับชู้สาวเรื่องผัวเมีย
อืม
ก็จะมีเมียหลวงมาจัดการเมียน้อยมั่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ซึ่งบางทีแบบพอเราไปนั่งจับกลุ่มมันเนี้ยมันก็จะมีแบบงานนอกรอบ บางทีแบบ
อืม
เขามากันในโรงหน้าทองให้ทำเสน่ห์เรียกผัวเรียกอะไรกลับมาอย่างเงี้ยบางคนก็มาแบบ เริ่มลมโกรธแค้นเลย
อ๋อ
บางทีก็บอก อีเมียน้อยเนี่ยบ้านอยู่เนี่ย
อ๋อ
เธอฉันจ้างเธอ 3,000 ได้ไหมเธอเอาระเบิดขวดไปปาหน้าบ้านมันหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
พวกผมก็ไปกัน
เออเออ
บางทีก็ อี เนี่ยมันทำงานอยู่โรงงานเนี่ยเธอไปดักตบมันให้ฉันหน่อย
ครับ เออ
ทีก็จ้างที 3,000 4,000 5,000 ซึ่งแต่ก่อนเงินเยอะนะ
อ่ะใช่
เพราะบุหรี่แต่ก่อนซองประมาณสัก35-40ไม่เกินเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งเกเรมากใช่ไหมพวกผมอะแล้วก็แกก็อยู่รับใช้เจ้าของตำหนักทรงไปอะไรไป ทีเนี้ยไอ้วุฒิเพื่อนผมเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกับอาจารย์เขามากกว่าเพื่อน
ครับ ครับ
คือจะมีงานงานหนึ่งที่ไอ้วุฒิเนี่ยเขาจะรับทำ
อ่า
ก็คือจะเอาหม้อไปฝังป่าช้า
หม้อ หม้อดินเนี่ยนะ
หม้อดินไปฝังป่าช้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คืออาจารย์เขาจะจ้างทีละพัน
อ๋อ
คือจะให้ทีละพันไปฝัง
ครับ
ก็คือหม้อดินเนี่ยก็คือคนส่วนมากก็คือจะมาแบบตามผัวกลับ
อืมอืม
หรือว่าทำให้ผัวเลิกกับเมียน้อยเนี่ย
อืม
ซึ่งกรรมวิธีนะซึ่งผมเห็นเลยนะ
ครับ
ก็คือเขาจะเอาเทียนสีผึ้ง
อืม
มาปั้นเป็นรูปคน
อืม
สองคน แล้วก็เขาจะให้ไปหาพวกลูก แล้วก็ดินรอยเท้า เส้นผมอย่างเงี้ย
ครับ
พวกเนี้ยมาเสร็จแล้วก็มายัดใส่ไว้ในตัวหุ่น
อืม อืม
ถ้าทำให้รักกันก็คือจะเอาหุ่นสองตัวนี้มากอดกัน
ครับ
ฮะกอดกันเสร็จแล้วก็ห่อด้วยใบรักและมัดด้วยสายสิญจน์
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าทำให้เลิกกันก็คือหันหน้าไปคนละฝั่ง
ครับ
แล้วก็สายสิญจน์มัดแล้วก็ใส่หม้อ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปฝังด้านนี้คือก็ต้อง ตากแสงจันทร์เขากรรมวิธีเขานะเขาไปตากแสงจันทร์กัน ตากแสงจันทร์แล้วก็เขาก็จะมีวิธีของอาจารย์เขาจะปลุกเสก
ครับ
แต่ว่ากรรมวิธีที่ว่าสำคัญที่สุดก็คือ ต้องเอาหม้อไปฝังในป่าช้า
อืม
ถ้าใครอยากให้มันขลังให้มันสำเร็จไวๆก็คือต้องเอาหม้อนั้นไปฝังให้ตัวเองสมมติว่าพี่เก่งมาเงี้ยจ้างให้แกทำเงี้ยพี่เก่งอยากให้มันสำเร็จแน่นอน
เออ
100% เนี่ยพี่เก่งก็ต้องเอาหม้อไปฝังเอง
อืม
ก็คือเอาอาหารข้าวหวานไป แล้วก็ต้องไปฝังตอนที่ตะวันตกดิน
ครับ
เป็นที่พี่กล้าไป
โอ้โห
ในป่าช้าที่จะไม่ล้างป่าช้าเนี่ย
เอาพูดตรงนะถ้ามันสัมฤทธิ์ผลอย่างที่เขาว่าแล้วไวเงี้ยอ่ะถ้าผมถึงตาจนนะตอนนั้นเนี่ย ผมก็น่าจะไปนะถ้ามันเลือดเข้าตาขนาดนั้นอ่ะ
ครับ แต่ว่าส่วนมากคนไม่กล้าไป
อ๋อเหรอ
ซึ่งอาวุธเนี่ย
อืม
ก็คือจะรับจ้างไปคือไปอาจารย์ก็จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตกฟากอะไรเงี้ยแล้วก็มีคาถาบทนี้เขาจะบอกกรรมวิธีไป
ครับ อืม
ก็จะเอาของไปเซ่นไหว้แล้วก็ไปฝังไว้ในป่าช้านี่แหละ
อืม
ก็เขาจะรับหน้าที่นะเขาก็จะได้ทีละพันละพันเขาก็ทำเขาไม่กลัวนี่
ครับ
เราก็อยู่กันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
จนแบบมันจะมีช่วงหนึ่ง ไอ้วุฒิเนี่ยเขาไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เด็กมัธยมปลาย
ครับ
ก็วันนั้นก็ไปเที่ยวไปอะไรกันก็ไปนั่งคุยกันนั่งปรึกษากันนะ
อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกก็ไปรวมกลุ่มกันหน้าตู้โทรศัพท์สมัยนั้นไอ้นั่นมาใหม่ๆเลยเพิร์ด98
ครับ โอ้โห
เพิร์ด 98มาใหม่ๆเลย
เออ เออเออเออ
เราก็ไปคุยห้องนั้นห้องนี้ใช่ไหมผมก็ไปเจอ
อา
เพื่อนเจอสาวอะไรเงี้ยตามห้องเชียงใหม่มั่งอะไรมั่งทีนี้ก็
ครับ
ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนค่าโทรศัพท์แพงมาก
ใช่
ก็ไปเจอไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่สกลนครใช่ไหม
อืม
ผมก็จะไปรวมกลุ่มกันที่ตู้โทรศัพท์เนี่ยซึ่งสมัยก่อนนะตู้โทรศัพท์มันจะมีบั๊กสมัยนี้เขาเรียกบั๊ก คือเราสามารถที่จะโทรฟรีได้แต่ก็เสี่ยงการถูกตำรวจจับ
อืม
แต่ไม่เรากรรมวิธีนะเราก็จะไปสุมหัวเงี้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเดี๋ยวกูโทรก่อน15นาทีเฮ้ยเดี๋ยวกูโทรก่อน20นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ผัดกันโทรกัน แต่วันนั้นในวุฒิอ่ะก็คือแบบคงจะเต็มที่มาแล้วแหละมันก็พูดให้ฟังว่า
เออ
เฮ้ยกูชอบน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อพลอยนะผมจำได้เลย
ครับ
กูชอบน้องพลอยว่ะ เนี่ยมันก็เฝ้าภาวนาบอกว่าเวลาน้องเขาไปเรียนรอขึ้นรถเมล์เนี่ยมันก็ไปแอบดูแอบอะไร มันบอกมันชอบจริงว่ะไม่รู้ทำไงเข้าไปคุยหลายทีแล้วเขาก็ไม่คุย
อืมอืม ครับ
ผ่านเพื่อนแล้วน้องเขาก็ไม่สนใจ
เออ
ทำไงน้องเขาก็ไม่สนใจเลย
อืมอืม
แล้วก็คุยกัน ก็จะได้ข้อสรุปกันว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปให้อาจารย์เขาช่วยว่าอาจารย์เขาเก่งเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ
เออใช่
มันก็ ลองไปคุยปรึกษาอาจารย์ดู
ๆครับ
แล้วก็มานั่งหาอาจารย์นะไปนั่งกับที่ตำหนักอาจารย์นั่งคุยกันอาจารย์บอก
อืมอืม
ถ้าเองจะทำอ่ะได้จะทำให้แต่เองต้องไปหาลูกไปหาผม
อืม อืม
ไปหาที่รอยเท้าเข้ามาเองหาได้หรือเปล่า
ครับ
ซึ่งด้วยความเพียรพยายามมันนะมันก็ไปหามา
เออเออ
มันหารูปได้
ครับ
มันก็ให้เพื่อนมันที่รู้จักน้องเขาอะไปหารูปสมัยก่อนจะเป็นรูปถ่ายสติ๊กเกอร์ที่นึกออกไหม
เออ อืม
ฮิตมากเลย ได้รูปถ่ายสติ๊กเกอร์มา ได้ ดินรอยเท้ามามันก็ไปตามเฝ้าเวลาเขาเดินไปโรงเรียนเนี่ยมันก็เห็นเขาเดินละ
อืม
แล้วมันก็ หาอาศัยจังหวะมันก็ไปหยิบดินรอยเท้ามา
ครับ
แต่สิ่งที่ว่าเอายากที่สุดก็คือผมซึ่งผมไม่รู้นะมันทำด้วยกรรมวิธีไหนซึ่งมันไปได้ผมของน้องพลอยเนี่ย
อืม อะฮะ
มาเสร็จเขาก็มาให้อาจารย์เลย อาจารย์ก็ทำให้ก็ปั้นหุ่นปั้นอะไรก็ฝัง
อืม
ไอ้ผมฝังดินรอยเท้าน้องพลอยไปหุ่นตัวหนึ่งแล้วก็ฝังผมฝังอะไรของมันไปหุ่นตัวหนึ่งก็พันมัดอะไรเรียบร้อย
ครับ
เสร็จ พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ถึงนี่แหละ พอเขาปลุกเสกอะไรตามวิธีการเสร็จแล้วมันก็ต้องเอา มอนไปฝัง
อืมอืม
ซึ่งเรื่องนี้มันเล่าให้ฟังตอนหลังนะตอนที่ได้คุยตอนหลังมันบอก พอมันได้หม้อมาเนี่ยมันก็ไปแหละพอตะวันตกดินเสร็จมันก็เดินเข้าไปในป่าช้าเลย
ครับ
มันก็เอาหม้อนี่ไปฝังเอาอาหารข้าวหวานไปตั้งไว้ ก็จุดธูปดอกหนึ่ง
อืม อืม
เสร็จแล้วมันก็ กลับมา
อืม
พอกลับมาก็ อาทิตย์เดียว มันก็ตามน้องเขาอยู่สักอาทิตย์เดียวมั้ง
อืม
อาทิตย์เดียวคือพวกผมเห็นนะ
ครับ
น้องพลอยซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มัน น้องพลอยซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มันเขาบอกเฮ้ยมันจริงเหรอวะเนี่ยอะไรเนี่ยพวกผมก็แบบ
เออ
ตื่นเต้นนะก็ดีใจว่าคุย
แบบตกใจอะเนาะเซอร์ไพรส์อะเออ
โอ้อาทิตย์เดียวอะไรวะ น้องเขาก็เป็นคนสวยด้วยไงแล้ว
เออ
คนจีบเยอะอะไรเงี้ยอยู่ๆมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ครับ
มันก็แบบพอน้องก็ซ้อนท้ายเสร็จมันก็พาขับล่อนทั่วหมู่บ้านเลย
อืม
ชาวบ้านชาวช่องก็เห็นกันเราก็แซวกันนะ
อืม
ช่วงนั้นมันก็หายไปเลย
อืม
หายไป ประมาณสักเดือนนะ เดือนกว่า
อืม
ก็ได้มาเจอกันอะไรแต่คราวนี้มันมาคนเดียวก็ถามว่าน้องพลอยไปไหน
ครับ
มันก็บอกว่าน้องเขาไม่ค่อยสบายว่ะช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เจอเลยอย่างพ่อแม่เขาก็ กีดกันด้วยไงไม่เจอเพราะว่า
อืม
คนเหมือนกับว่าแบบพวกเกเรเกเรเกเรนี่ไม่มีอนาคตนี่
อา
ฮะก็คุยมันก็บ่น มันไปเลย
ครับ
ก็ผ่านไปสัก เดือนหนึ่งวุฒิก็จะมาแต่ช่วงนั้นวุฒิมันก็จะมามั่งไม่มามั่งนะแต่มันก็ยังบ่นเหมือนเดิมน้องเขาหายไปเลยว่ะ
อือฮึ ครับ
มันก็บอกว่ามันก็ได้คุยได้อะไรกันในเนี้ย สักเดือนหนึ่งแล้วน้องเขาก็ พ่อแม่เขาก็ไม่น้องเขาก็ไม่ค่อยสบายพ่อแม่ก็ไม่ให้มา
อืมอืม
ผ่านไปสัก2 เดือนเนี่ย
ครับ
ได้ข่าว จนได้ข่าวว่าเฮ้ย ผมก็ได้ข่าวบอกเขาบอกเฮ้ยว่าน้องพลอยเสียแล้ว
เฮ้ย จริงได้ข่าวมาว่าเสียแล้วเป็นไรเสียอะ
น้องพลอยเสียแล้ว
เออ
ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ไงแต่ก็คือแบบด้วยความที่ว่าผมเองก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวไงแต่ก็คือเขาบอกมาต่อมา
เออ ครับครับ อืม อืม
น้องพลอยเสียแล้ว แล้วก็ไอ้วุฒิก็ไม่เจอตัวเลยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันการติดต่อกันเนี่ย ที่จะเจอกันได้ก็คือเอ้ยขับรถไปหาที่บ้านหรือว่าโทรศัพท์
อืม อืม
ตู้เนี่ย แล้วสมัยก่อนมันไม่ใช่ว่ามีโทรศัพท์ทุกบ้านนะฮะโทรศัพท์มันแพง
อาใช่โทรศัพท์แพงมากขอที 4-5 หมื่นอะ
มันก็บางที ใช่ มันก็เลยแบบ ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้วุฒิก็หายไปเลย
อืม อืม
ก็พอได้ข่าวน้องพลอยตายได้สักพักเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมก็จับกลุ่มมันอยู่ใน
ครับ
สำนักของอาจารย์แหละ
อา
ไอ้วุฒินะขับรถเข้ามาวันนั้นน่ะ
ครับ
ขับมาในสำนัก ขับรถมาจอดปุ๊บ ก็ทักกันเฮ้ยไอ้วุฒิเป็นไงวะเฮ้ยมึงหายไปเลยไม่ค่อยได้เจอช่วงนี้มึง
อืมอืม
เพื่อนฝูงไม่ครบแล้วไงวะอะไรวะ
อืม
แล้วก็ถามไม่ได้ข่าวน้องพลอยตายหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ตอบอะไรมากแล้วมันบอกเฮ้ยเดี๋ยวกู มีธุระขอไป คุยไปหาไปคุยกับอาจารย์หน่อย มันก็เข้าไป
อืม
ผมก็ตามไปดูหน่อยเนี่ยก็นั่งกันอยู่ 3-4 คนก็เลยตามเข้าไปคุย
ครับ
ก็นั่งคุยกัน ทุกเมื่อบอกอาจารย์ช่วยผมหน่อย อาจารย์ก็ถามว่าช่วยอะไรเรื่องอะไร อาจารย์ผม โดนผีหลอก ผมโดนผีหลอกทุกวันเลย
อืม
อาจารย์ก็เล่าก็อาจารย์ถามว่าเฮ้ยผีหลอกอะไรยังไง
ครับ
มันก็เล่าให้ฟังนะวันนั้นนะมันบอกว่า
อะฮะ
ก็คือตั้งแต่ที่ว่า มันเอาหม้อไปฝังอ่ะมันก็พยายามคุยกับน้องพลอยไงแต่พอคุยเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
น้องพลอยก็เริ่มแบบพูดจากับมัน พอคุยเสร็จก็คุยกันได้สักวันสองวันเนี่ยก็ น้องเขาก็ยอมไปไหนมาไหนกับมันด้วยไง
โอ้
ก็ไปเที่ยวไปคือพาไปไหนไปหมดอ่ะคือ
ครับ
พาไปไหนไปหมด ก็เหมือนว่าเป็นแฟนกันนั่นแหละ
อืมอืม
ก็อยู่ด้วยกัน ได้สักเดือนแล้วช่วงจังหวะเดือนนั้นน่ะมันก็มีความรู้สึกว่าน้องพลอยนี่ มันเริ่มผอมมันหน้าเริ่มซูบไงเริ่มซูบเริ่มผอม
เออ
เริ่มซูบเริ่มผอม แต่มันก็ไม่ได้เอะใจเลยไงมันก็ยังมีความสุขของมันช่วงนั้นน่ะ
ครับ
ได้ไปกับคนที่มันชอบนะก็มีความสุข
อืมอืม
จน สักเดือนหนึ่งมั้ง ก็คือน้องพลอยหายไป เสร็จมันก็ พ่อแม่มันก็ไม่ค่อยชอบที่หน้านะมันก็
อืม
ให้เพื่อนรู้จักที่โทรหา
ครับ
พ่อแม่ก็บอกเฮ้ยน้องพลอย ไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ย
อะฮะ
ป่วย
ครับ
เขาก็พยายามสืบข่าวสืบอะไรอ่ะจน ก่อนที่น้องพลอยเสียได้อาทิตย์นึงเนี่ยก็คือน้องพลอยป่วยหนักมากแล้วพ่อแม่ก็พาไปโรงพยาบาล
อือฮึ
น้องพลอยนอนโรงพยาบาลได้สัก3 หรือ 4 วัน
ครับ
น้องพลอยก็เสีย
เออ
พอน้องพลอยเสียเสร็จ ทีเนี้ยพ่อแม่ น้องพลอยเนี่ย มาหามันที่บ้าน
อืม
ก็บอกว่าเฮ้ยน้องพลอยเสียนะ
ครับ
แต่ทีเนี้ย ก่อนน้องพลอยจะเสีย น้องพลอยบอกว่า กูบอกกับพ่อแม่เขานะบอกกูไม่ใช่ลูกมึง
เออ เฮ้ย
แต่กูชอบลูกมึงกูจะลูกมึงไปอยู่ด้วย
จริงดิ
อ่ะ
เออ
แล้วพ่อแม่ก็คาดคั้นก็ถามว่ามึงทำอะไรลูกกู
ๆครับ
ลูกกูต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
เออ
แล้วพ่อแม่ก็บอกว่า ช่วงก่อนที่จะเสียสัก2 อาทิตย์เนี่ย
อะฮะ
ช่วงกลางวันเนี่ยพลอยก็เป็นแบบเหมือนปกติแต่พอตกกลางคืนเนี่ยก็คือจะเก็บตัวอยู่กับห้อง
อืม
แต่พอหนักเข้าหนักเข้าก็เริ่มจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องข้าวปลาไม่กินเนี่ยผอมซูบผอมลงทุกวัน
ครับ ครับ
ก็พาไปหาหมอก็หมอก็ตรวจไม่เจอ
เออ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรจนทรุดหนักอ่ะ
อืม อืม
ทรุดหนักจนแบบ ลุกไม่ได้กินข้าวไม่ได้แหละก็เลยพาไปโรงพยาบาล
ครับ
ไปให้หมอตรวจหมอให้น้ำเกลือให้อะไร หมอก็หาสาเหตุไม่เจอจนก่อนคืนที่น้องจะเสียแหละ พ่อแม่เขาก็ดูแลอยู่เขาถามว่าลูกเป็นอะไรลูก อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอยู่ดีน้องพลอยก็นอนอยู่ลืมตาบอกว่ากูไม่ใช่ลูกมึงแต่กูชอบลูกมึงกูจะพาลูกมึงมาอยู่ด้วย
อา โอ้โฮ เอ อๆๆ
เขาพ้นคืนนั้นมาน้องพลอยก็หัวใจวาย หัวใจล้มเหลว
ครับ
สรุปก็คือหมอบอกว่าหัวใจล้มเหลว
อืม
ไอ้วุฒิเองก็ กลัวช่วงนั้นเขาบอกผมไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรลูกนะ พ่อแม่เขาก็อาฆาตอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าให้กูรู้นะว่ามึงทำอะไรลูกกูนะกูเอามึงตายแน่
อืม ครับๆ
อย่างเงี้ย เขาก็กลับไป ก็งานศพน้องพลอย มันก็ไม่ได้ไปนะแต่เท่าที่มันรู้มาจากเพื่อนน้องพลอยเล่าให้ฟังบอกว่า
ครับ
ตอนเผาศพเสร็จตอนเก็บกระดูกเนี่ยกระดูกน้องพลอยนี่ดำปีเลย
เออ โอ้โฮอืมอา
คือดำปีเลย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพองานเผาน้องศพน้องพลอยเสร็จอ่ะ
อา
มันก็นอนอยู่บ้านคืนนั้นน่ะจังหวะที่มันก็นอน เคลิ้มๆอยู่อ่ะอยู่ดีมันรู้สึกแบบว่าตะคริวกินอ่ะคือเป็นเนี่ยกินชาทั้งตัวขยับไม่ได้
ครับ
มันนอนในห้องมันนะ แล้วมันก็บอกว่า แล้วสักพักอ่ะประตูห้องมันก็เปิด คือมันเห็นน้องพลอยอ่ะเดินเข้ามาในห้องมัน
อืม
เดินเข้ามาหามันบอกพี่ วุฒิหนูคิดถึงพี่จังเลยคือมันเหมือนกับโดนอำแต่มันไม่ได้โดนเชิญโดนอำคือมันขยับตัวไม่ได้แต่มันเห็นทุกอย่างไง
อืม อื มๆ ครับ
น้องพลอยก็มานอนกับมันก็มากอดมันกอดรัดแน่นเลย
อืมๆ อืม
รัดแน่นเสร็จแล้วก็พูดกอกหูพี่หนูคิดถึงพี่นะหนูคิดถึงพี่นะพี่ไปอยู่กับหนูนะ
ครับๆเออ
คือมันเจออย่างเงี้ย3-4 คืนติด
โอ้โฮ
มันแบบ มันไม่ไหวแล้วมันก็คือมาหาอาจารย์อ่ะ
อะฮะ
อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์ก็ถามว่าแล้ว ตอนนี้มึงไปฝังไปอะไรมึงไปทำอะไรยังไงที่มันนอกเหนือที่บอกหรือเปล่า
อ๋อใช่ๆอะฮะ
ไอ้วุฒิเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนนี้ผมเอาหม้อไปฝังอ่ะผมเองก็กลัวมันยังไม่สำเร็จ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า มันก็มีพิธีแบบขอ ไอ้นายป่าช้านะให้เปิดทางเปิดอะไรพวกเนี้ย
อืม
เลยบอกว่า เนี่ยในเนี้ยผีตัวไหนอ่ะที่แน่ที่แรงจริงๆอ่ะแรงที่สุดอ่ะให้มารับของเส้นกูเนี่ยแล้วก็ช่วย
อืมอืม อืม
ให้ทั้งพลอยกับกูเนี่ยได้รักกันได้อยู่ด้วยกันด้วยมันพูดไปอย่างนี้
อืม ขอให้สัมฤทธิ์ผล
ขอสลิผลบอกขอผีที่แรงที่สุดผีที่เก่งที่สุดเนี่ย
ครับ อืม อืม
ให้มาช่วย มันก็ว่าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่า มันอาจารย์แกก็บอกอย่างนี้กูไม่เคยเจอว่ะ
อืม
แกบอกให้ลองไปช่วยไปขุดหม้อนั้นขึ้นมาแล้วลองเผาดู ไม่ได้บางที มนต์ที่มัน มัดตัวอยู่อ่ะ
มันจะได้คลายออกมาเออ
มันจะได้คลายไง มันก็ไปนะผมก็ไปวันนั้นไปกันหมดเลยก็ไปช่วยขุดขึ้นมาขุดเสร็จก็เจอหม้อนะ
ครับ อืม อืม
เสร็จครับ ตอนน้ำมัน ราด
อะฮะ
เสร็จแล้วก็จุดไฟเผานั่นแหละเผาจนละลายหมด
โอ
แล้วก็ทุบหม้อทุบอะไร
้ ครับ
เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
ก็หลังจากกลับมาเสร็จ แต่ว่าก็หายไป อีกสัก2 วัน 3 วัน
ครับ
ด้วยความที่พวกผมเป็นห่วงนะ
อะฮะ
บ้านวุฒิไม่มีโทรศัพท์นี่ต้องไปหาที่บ้าน
อืม
ก็เลยขับรถไปดูที่บ้านไปถามแม่มัน สรุปว่าไอ้วุฒิ หายไปได้สักวันสองวันแล้วไม่รู้ไปหายไปไหน แม่บอกว่ามันก็จะถามพวกหนูอยู่พอดีเลยว่าเห็นลูกไหมเห็นมันไม่กลับบ้านมาคืนสองคืนแล้ว
อืมอืมอืม
ก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้มันอยู่ไหน
ครับ
แล้วมันก็หายสาบสูญไปอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ
หายไปเลยไม่มีใครเจอเลยพี่เชื่อไหม
อาโอ้โฮเดี๋ยวนะ
จนปี ครับ
คือหนีหายไปเลยเหรอ
ครับ จนปี2 ปีจนผมไปเรียน อยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ครับ
จนผมเรียนจบ5 ปี6 ปีจนผมกลับจนผมไปอยู่ที่เกาะสมุย
เออ
กลับไปอยู่กับแม่ที่เกาะสมุย ผมได้ข่าวมาว่าเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ยเจอวุฒิแล้ว
เออไปอยู่ไหนอะ
ถามว่าแล้วมันอยู่ไหน พอดีพวกหาปลาเขาไปหาปลาช่อนไปหาอะไร แถวนั้นมันจะมีต้นกกต้นปือเยอะใช่ไหมฮะเป็นบางทีเป็นไร่10
อืม อืม
ไร่เลย
ครับ
เขาบอกเขาไปเจอกระดูกกับซากรถมอเตอร์ไซค์มันอยู่ในนั้นนะ
เหรอ
ฮะไปอยู่ในดงปือก็คือผมก็ไม่รู้นะว่ามันไปอยู่ยังไงมันตายยังไงแต่ว่า
เฮ้ย โอ้โอ้
เขาไปเจอซากรถกับซากกระดูกมันอยู่ในนั้นน่ะมันหายไป6
ครับ
ปี7 ปี
อืม
แต่ก็คือแบบน่าจะเสียนานแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันขับรถลงไปหรืออะไรยังไงนะเพราะว่ามัน
ครับ เออ
อยู่ในที่เปี่ยวมันเป็นบ่อดินร้างอะไรประมาณนี้มันมีต้นปือขึ้นเต็มไปหมดเลย
อืมอืม ครับ
พอรู้งั้นก็เขาไปเขาก็จัดงานศพมันนะก็เผา
อืมอืม
พอตำรวจก็มาดูก็สืบหาอะไรไม่ได้ก็ ไปได้กระดูกแล้วอะกับรถมอเตอร์ไซค์มันอะรถมอเตอร์ไซค์มันขับแดดทำไมก่อนมันขับแดด
ครับ อืม
รถมอเตอร์ไซค์แดดมันอะพอเห็นบอกเห็นอะไรโอ้จำได้เลยรถมัน
ครับ
ครับเนี่ยเรื่อง
โอ้เหรอเท่ากับว่าคือโอ้โหเนี่ยฮะไอเพราะว่าความอยากได้อะเนาะนะครับก็ทำทุกวิถีทางสุดท้ายไอ้พอไอ้สิ่งที่ได้มามันไม่จีรังยั่งยืนอะมันไม่ได้มาเพราะว่าความรักจริงๆมันได้มาเพราะมนต์เสน่หา
ประมาณนี้
นะครับมันทำให้ทั้งสองชีวิตต้องโอ้โหต้องจบลงด้วยความเศร้าเลยนะเนี่ย นะครับ
ตอนที่ผมอยู่
พลอย อืม
ตำหนักผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่พอมา
เออ
เป็นเรื่องไอ้วุฒินี่พอมันเป็นอย่างนี้แล้วก็น่าเชื่อเหมือนกันนะ
มันใกล้ตัวเราอะเนาะ มันเป็นเพื่อนเลยแล้วแบบคือโอ้ใช้คำว่า
ครับ
ดอกฟ้าถ้าเป็นภาษาคือดอกฟ้ากับหมาวัดอะ เหมือนอารมณ์ก็คืออยากได้เขาอะ
ก็ ประมาณแบบนั้น
เออ
ประมาณแบบนั้น
ครับ
มันเป็น คือตอนที่ว่า พี่บอกว่าอยากคุยกับผมผมก็
อืม
ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ฟังเรื่องเล่าเลยไม่มีเรื่องเล่า
อืม อืม
ก็เลยเอาเรื่องนี้เล่าเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยอยากเล่าไง
อะฮะเออ
มัน เป็นช่วงที่แบบมันมีอะไรหลายอย่างที่มันค่อนข้างจะหดหู่
ครับเข้าใจอารมณ์พี่เป้เลยว่าผมฟังเรื่องนี้ผมก็หดหู่ผมก็เศร้านะครับเป็นเราเนี่ยแล้วแบบมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเจอเรื่องราวจากคนที่คนใกล้ตัวเลยอะนะครับแล้วก็
ครับผม
ดูสิ น้องพลอยเสียชีวิต คุณวุฒิเสียชีวิต แล้วคุณวุฒิเสียชีวิตเนี่ยด้วยความดี สุดท้ายก็คือเขาไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรแต่คือแค่ไปเจอโครงกระดูกกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ก็เดาว่าถ้าจะมองในแง่ของวิทยาศาสตร์ก็อาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วตอนนั้นอาจจะ ลงไปแล้วก็จมน้ำนะสลบแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตหรือเปล่าอันนั้นเราก็ไม่รู้แต่6-7ปีกว่าจะมาเจอโครงกระดูกกับซากรถ
ก็เคยคุยกันนะเคยคุยกันว่าเฮ้ย
อืม
ทำไม มันอยู่บ้านทำไมผีถ้าว่าไปพอเป็นผีทำไมเข้าบ้านเข้าอะไรได้วะ
อืมอืม
ก็เคยนั่งคุยกัน
ครับ
ก็ คุยไปกันคุยกันก็สรุปแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของเวรกรรมบางที
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเขาเจ้าที่เจ้าทางไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามที่จะขวางได้เพราะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน
ใช่นะครับ โอ้ยสนุกสนุกมากพี่เป้นะครับขอบพระคุณมากเลยโอ้ยมากี่ทีก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะ
ครับผม
โอ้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 ยเดี๋ยวไว้วันไหนว่างว่าคราวหน้ารบกวนพี่เป้อีกนะนะฮะ
มัน พอได้เล่าเรื่องนี้มันก็ได้ นึกถึงความทรงจำ เก่าๆขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ
กลายเป็นว่าเฮ้ยนึกถึงสาวที่เราเคยคุยได้แต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ
พอเล่ามันก็แบบ
เดี๋ยวนะพี่เป้ผมเนี่ยชอบเรื่องพี่เป้หลายเรื่องมากนะตอนนี้ผมกำลังทำการบ้านกำลังให้พี่โก้เนี่ยรวมเรื่องพี่เป้อยู่ ผมยังจำเรื่องที่พี่เป้มาเล่าเรื่องแรกได้ที่เรื่องคุณปู่อ่ะ ที่ไปหาสมบัติอ่ะ
ใช่
เรื่องนั้นก็สนุกเรื่องที่คุณปู่ไปเจอที่ว่าลูกน้องไปเจอผีหลอกแล้วถึงกระทั่งโดดบ้านเรื่องนั้นก็สนุกแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากเลยนะ
ครับ
เรื่องที่ พี่รุ่นพี่พี่เป้ที่ไปเจอในหมู่บ้านอ่ะแล้วผู้หญิงเป็นผีอ่ะสุดขุดท้ายไปขุดไปเจอเป็นโครงกระดูกเป็นนิ้วอยู่อ่ะเป็นใส่แหวนอ่ะเรื่องนั้นก็สนุก
เรื่อง ไอ้ที่ว่าเศษนิ้วที่เขาตัดที่ว่าเขา
ใช่ ใช่
ฆ่าตัวตายนะที่ว่าเขามีปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วต้องดูพ่อที่พิการด้วย
อ๋อ ใช่ใช่เรื่องนั้นก็สนุก อูเนี่ยผมกำลังให้พี่โก้รวมอยู่เนี่ยจะเอาเรื่องพี่เป้เนี่ยมารวมให้คนฟังได้ฟังกัน สนุกมากแต่ละเรื่องพี่เป้มาเนี่ยสุดสุดจริงๆนะฮะไว้โอกาสหน้าเราคงจะได้คุยกันนะพี่เป้นะ
แล้วก็ยังมีเรื่องไหนวะมีเรื่องอะไรนะไอ้ทำตัวเองด้วยเรื่องนั้นจำได้เรื่องของลุงเหมือนกัน
ใช่แล้วก็จะมีอีกหลายเรื่องมีเรื่องเดอะแก๊งพี่ที่เจอแถวในแถวรามอีก
ไอ้แจ็ค
อ่านั่นแหละ
ตาทิพย์
อ๋อนะฮะ
ครับ
ได้ได้
ได้ครับผม
ได้เดี๋ยวจะรวมไว้ให้แฟนรายการเนี่ยได้ติดตามรับฟังกัน
ครับครับ
ได้เลยครับพี่เป้งั้นวันนี้ขอบพระคุณมากนะ
ครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี